ไปไปนนท์
โอ้ยอย่า
ไปเร็ว
เฮ้ย
เดี๋ยวแล้วไหนอะไหนอะจะขังที่ไหน
ไม่มีขังแล้วขี้เกียจขังแล้ว
ขัง
ไปดิ
บ้าไม่มีที่ขังแล้ว
ตกลาวาตายไปเลยดีกว่าง่ายสุด
บ้าเราจะตายมัน hardcore
ก็ตายไงก็ต้องการให้ตายอยู่แล้ว
เอาตายก็ดีแล้วไง
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยตรงนี้มีโอ้ยโอเคทุกคนนั่งได้แล้วโอ้ยรอดเว้ยนึกว่าจะไม่รอดแล้วครับทุกคน
ไป
เดี๋ยว โอเคครับทุกคนผมว่าผมต้องหาวิธีแก้แค้นเพื่อนๆนะผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงตอนนี้ผมจะออกไงโชคดีนะที่มีไอ้นี่ติดตัวไว้ saddle นะครับไปไงดีเนี่ยทีนี้บังคับไงเนี่ยนี่ขอดูของซิมีอันนี้อยู่ครับเหมือนจะครับได้เอ้าไม่ใช่อันไหนอะยังไงอะอ๋ออย่างนี้โอเคแล้วก็เดินนี่ไงเดินเคยเดินได้นะครับโอเคหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวผมจะไปแก้แค้นเพื่อนๆนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับให้ถึง 1,000 ไลค์เลยนะครับช่วยกันกดไลค์หน่อยนะแล้วก็จากคลิปที่แล้วนะผมถามคำถามไปว่าอยากให้ใช้ TNT อะไรระเบิดนะครับมีก็คำตอบก็คืออยากให้ผมใช้นิวเคลียร์กันเยอะมากก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะแก้แค้นด้วยนิวเคลียร์กันนะครับโอเคครับมาแล้วปึ๊บเก็บได้ไหมมันเก็บไม่ได้เหรอ ลงลาวาเป็นสีแดงพอขึ้นบกเป็นสีม่วงเหรออันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันโอเคขอบคุณมากนะที่นายอยู่ตรงนั้นพอดีที่นี่คือหมู่บ้านนรกนะครับอาจจะไม่ใช่แบบว่าอุ้ยมีคนอยู่ตรงนี้ผมว่าผมอ้อมไปที่อื่นดีกว่าอย่าเพิ่งเฮ้ยไปไหนไปไหน โอเคมา เดี๋ยวผมอ้อมไปบ้านหลังนู้นดีกว่านี่ถ้าเราไปหมู่บ้านตรงๆเดี๋ยวเราจะตาย ถ้าผมขึ้นตรงนี้จะตกไหมอ่ะเฮ้ยคนอยู่ตรงนู้นไปไงวะ ทำอะไรกันนะหันหลังอยู่ ไปแล้วไปแล้วเขาอยู่ตรงนู้น
ไอ้กุ๊ก
เอ๊ะตกได้เหรอ
ตกปลาที่ลาวา
ได้ดิไม่มีเบ็ดเนี่ย ตกปลา
บ้าตกปลาที่ลาวาโอเคทุกคนเรามาบ้านหลังนี้แล้ว
ทำไมมันตกไม่ได้วะ
มันตกไม่ได้มันตกไม่ได้
ได้ดิ
อู้อยากจะตีตกมากเลยตีไม่ได้
พี่มั่วละ
ตกได้เนี่ยเห็นป่ะ
โอเคทุกคนดูบ้านหลังนี้สิ
กุ๊กเราไปเอาเบ็ดมาดิเบ็ดอยู่บ้านหลังโน้นอ่ะ
เฮ้ยบ้านสวยจังเดี๋ยว
ถูกแมวอ่ะ
ขึ้นมาตรงนี้ครับมีของไหม โอ้มีดาบเอ้ยขวานนับขวานชาร์ป5เลยอ่ะอ๋อนี่ไงธนูอู้ทุกคนมี gunpowder ด้วยผมว่าอันนี้ต้องใช้ครับ ไปทำระเบิดครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีครับอันนี้ครับมินินิวเคลียร์ซึ่งเราจะ craft สักอันหนึ่งแล้วกันนะครับนี่อันนี้เลยวิธี craft นะครับผมต้องใช้ Volcano TNT ซึ่ง Volcano TNT เนี่ยต้อง craft ของพวกนี้ซึ่งผมต้องหาของพวกนี้ก่อนนะครับโอเคมีอะไรไหมเนี่ยอุ้ยแอปเปิลทองแล้วก็มีไม้ให้ด้วยครับ ที่ขุดอุ้ยที่ขุดโหดเฮ้ยมีคนตกลาวาเฮ้ยใครเป็นไรอ่ะเฮ้ย
กุ๊กกุ๊กโอ๊ยโอ้โห
สงสัยเขาอยากตกลาวา
ปลาแม่งดึงพี่ลงลาวา
โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองยิงเอ๊ะ
อ่ะ
ยิงดีไหม
แบบพี่โอ้โห
โอ้ย มีคนจุ่มลาวาเล่นด้วย
ตัวใหญ่ปะตัวใหญ่ปะ
ไปไงอ่ะ
ลาวาแค่นี้ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก
แล้วผมออกไงวะ ไม่มีทางออกอ่ะขึ้นด้านบนได้ไหม ฮึบขึ้นมา ฮึบ คิดก่อน
ของหายไปไหนวะ
เย่แล้วเหมือนเขารู้
พี่โท
ฮะ
ของในบ้านหายไปไหนวะ
แล้วผมไปไงอะทีเนี้ย
ของหายหมดเลย
ปลาไม่ได้สักตัว
จริง
โอ้ยมันคงได้มังชาติเนี่ยตกที่ลาวาเนี่ย
ของก็หายเนี่ยเวลาครับของก็ไม่ได้ครับ
ลงไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลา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 
<laughs>
เฮ้ยว่าพี่ได้ปลาว่ะ
ไหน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 
ไปไงอะ
พี่เหมือน รู้อะ
อ้าวทำไมพี่โดนอะไรอ่ะบนหัวพี่อ่ะ
อะไรอะ อ้าว
นี่
เออว่ะโอ้ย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 ปลาเฮ้ย
โอ๊ยอะ
ผม
เดี๋ยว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 อะไรวะ
หนีไปทางนี้อ่ะ
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ ย
ฮึบฮึบ
ร้อนร้อนร้อน
ทำไมตัวพี่มีลูกธนูเนี่ย
ไปดีกว่าโอเคเรารอดนะครับ
เออปกติพี่ก็มีลูกธนูอยู่แล้วนะ
อ้าวเหรอโอเคปกติละ
โอเค รอดแล้วรอดแล้วโอเคเรามาบ้านหลังนี้กันดีกว่าครับ ปล่อยพวกเขาไปไหนดูซิบ้านหลังนี้โอ้เป็นบ้านนรกที่สวยเหลือเกินเลย
คุกของหาย
พวกนั้นไม่รอดแน่บอกเลยมี2คนก็10คนผมก็แก้แค้นมาแล้วแค่นั้นแหละ อุ้ยชุดเกราะนี่เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนอันนี้ ทุกคนนี่ Crying Obsidian อันนี้เราต้องใช้นะเป็นส่วนผสมในการที่เราจะ craft ของอันนี้นี่เห็นไหมเราต้องใช้หลังจากนั้นเราต้องหาถังลาวาแล้วก็ obsidian แล้วก็ TNT นะครับถังลาวา เอาถังน้ำแทนได้ไหมแล้วค่อยไปตักลาวาเอาอย่างนี้กัน เฮ้ยเฮ้ยใครมา เฮ้ยมีคนมาตรงนี้ เดี๋ยวทุกคน ไปดีกว่าเดี๋ยวดักไว้ไม่ให้เขาเข้าเดี๋ยวไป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 
อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยลาวาไฟไหม้บ้านทำไม
ตาย
ไม่ได้ยังไง
เออทำไมอยู่ทำไมถึงมีลาวาวะ
ว้ายว้ายบ้านไฟไหม้ ไปครับ
พี่วางหรือเปล่า
หรือว่า
โอเคมาบ้านหลังนี้กันฮึบบ้านหรือคฤหาสน์ทำไมมันสวยขนาดนี้
กุ๊กพี่สงสัยอย่างหนึ่งว่ะ
ว่าไงพี่
เฮ้ย
คือเราอยู่ใน Nether ใช่ไหมแล้วมันมีที่นอนให้เรานอนอ่ะใครเป็นคนสร้างบ้านเนี่ย
นอนก็ระเบิดตายสิ
เฮ้ยพี่ก็อาจจะนอนได้ก็ได้นะใครจะไปรู้ไป
ทำไงทุกคน อุ้ย
นั้นกุ๊กไปนอนให้พี่ดูหน่อย
นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ้านหลังเนี้ยอยู่ในบ้านหลังเนี้ย
มีของแล้วผมจะเก็บให้หมดเลยตอนเนี้ย
ไม่เป็นไร
อะไรก็ไม่รู้เก็บหมดเพชรเอามาครับไว้ทำอะไรต่อก็ไม่รู้โอเค
กุ๊กลองไปนอนดูเดี๋ยวพี่จะไปข้างนอกแป๊บนึง
เผาบ้านเลยกันนะครับปุ๊บ
เอาเลยเอา
ลองไปนอนดูเชื่อพี่
ด้านบนก่อน โอ้ตรงนี้ไม่เป็นไรมันเป็นเตียงเหมือนเตียงมอส
เอ้ยพี่ทอ
อ๋อเหมือนจะเห็นลาวาแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมหนีก่อน
ระวัง
ชื่อ
เกิดอะไรขึ้นน้องพี่มาเมื่อกี้พี่ไป อีกโลกมา
ระวังเต็มบ้านเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปแล้ว
พี่ว่าแปลกๆแล้วว่ะ
ทุกคนผมต้องหาอะไรอีกอะ obsidian หรอ
จริงปะ
obsidian ไม่ใช่ไหม
กูก็ว่าแปลกๆแล้ว
obsidian เดี๋ยววางลาวาไปด้านบนอันนึงแถมให้ โอเคผมวางลาวาไปด้านบนอันนึงครับเฮ้ยเขามาพอดีไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยพี่ระวังเต็มบ้านเลย
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเผาบ้านเฮ้ยเฮ้ยทำไงทำไงทำไงเออของออกจากบ้าน
อุ้ย ของ ไหนของโอ้ยนี่ไง obsidian สวยทุกคน ก็ดาบโอ้ดาบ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 
ไม่มีของให้ขุดนะ
ไม่มีของมีค่าไม่มีมีแก
ชุดนี้ ของคุ้มมาก โอเคน่าจะแค่นี้น่าจะพอโอเคแต่ว่าเหมือนผมต้องไปหา TNT มันยิ่งมี TNT เปล่าๆเลยอะ ต้องไปที่โลกเดี๋ยวผมไปออกไปที่โลกก่อนนะครับประตูนรกน่าจะอยู่ตรงนี้นะใช่ใช่ใช่เคยมาโอเคครับเดี๋ยวผมขอกลับโลกก่อนอุ้ยคนผ่านเมื่อกี้กลับก่อน โอเคทุกคนออกไปแล้วเดี๋ยวไปขุดทรายก่อนตรงไหนมีทรายให้ขุดบ้าง เฮ้ยไม่มีทรายเลยเหรอ ด้านล่างไม่มีทรายเลยทุกคน เดี๋ยวผมต้องหานี่ก่อนครับ หาทรายก่อนเพื่อคราฟ TNT เอ้ามันทำเรือไม่ได้อีกว่ายน้ำเองแล้วกันครับเดี๋ยวขอหาทรายก่อนนะนี่ทรายอยู่ตรงนี้เลยทรายปึ๊บปึ๊บปึ๊บขุดไปให้หมดขุดไปเยอะๆเยอะๆหรือว่าแค่นี้พอแล้ว นี่ไง เอ้ยมันทำไงอะเราทำสัก3อันนะครับ3อัน โอเคได้แล้วจากนั้นครับมินินิวเคลียร์ให้ครับนี้ก่อนครับได้ปะโอเคครับครับได้แล้วครับจากนั้นก็ อ๋อต้องใช้ระเบิดธรรมดาอีกอ๋อต้องขุดทรายเยอะมากๆเลยครับทุกคนขอตัวขุดทรายก่อน โอเคทุกคนผมว่าแค่นี้น่าจะพอเดี๋ยวลองคราฟดูนะโอเคครับนี่โอเค ได้11อันจากนั้นมินินิวเคลียร์ ไม่มี TNT เยอะมากครับทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้สำหรับคลิปนี้ก่อนนี่ไงมินินิวเคลียร์โอเคได้แล้วครับอันนึงไปเดี๋ยวเราจะกลับนรกแล้วก็ไปแก้แค้นกันเลยพวกนั้นตายให้หมดฮะเฮ้ยหรือว่ารอพวกเขามาโลกดีให้พวกเขามาที่โลกดีกว่าโอเคครับไป โอเคทุกคนผมกลับมาที่นรกเลยนะครับผมว่าเพื่อความเร็วเดี๋ยวเราจุดที่นรกเลยกันเราไม่ต้องไปจุดที่โลกแล้วโอเคครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราต้องมีพวก redstone ก่อนนะครับ redstone มันจะหาจากที่ไหนผมเปิดกล่องมายังไม่เจอ redstone เลยเนี่ย เจอได้บ้างเนี่ยตรงไหนมี redstone บ้างอ่ะมีคนไหมอ่ะกูด้านบนหัวในบนหัวผมมีคนแป๊บนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ามาเก็บแต่ตรงนี้เนี่ยนี่ไงโอเคประมาณนี้ไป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 แป๊บนึงนะมีคันโยกให้ด้วยโอเค ไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมจะวางนิวเคลียร์ไว้ตรงโอ้โหไม่มีของเหลือด้วยดิTNT ใหญ่ไว้ตรงนี้กันนะครับโอเคจากนั้น ทำการต่อ redstone อย่างเงี้ยโอเคครับไปไปไป เฮ้ยทุกคนลืมหยิบ repeater
ไอ้นนท์มันจะตายจริงเหรอวะ
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้
ตายแล้วพี่รอดอะไรอ่ะ มีแต่เราว่า
ขอของหน่อยนะครับ
เอออยู่ดีก็แบบเกิดเหตุการณ์แปลกๆอ่ะ
ไม่มีหรอกคิดไปเองน่ะ
ขอไปเลยนะครับไปแล้ว
เออพี่ก็คงน่าจะคิดไป
น่าจะรอดนะตรงนี้ไม่น่าโดนระเบิดหรอกโอเคเดี๋ยวเราจะวางของใหญ่ไว้ตรงนี้ครับมินินิวเคลียร์วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ทางขวาเนี่ยปึ๊บ ชึบเร็วเห็นเปล่าวะ ใน วางไว้ตรงนี้แล้วกันอ่ะวางไว้นี่แหละ ผมว่าผมไปลึกๆกว่านี้ดีกว่าเดี๋ยวตาย หวังว่าเขาจะไม่มาเห็นTNTก่อนนะ เดี๋ยวผมขอเวลาขุดก่อนนะครับทุกคน โอเคทุกคนผมต่อมาถึงตรงนี้แล้ว
เฮ้ยกุ๊กน่ะพี่บอกแล้วพี่ว่าพี่รู้สึกแปลกๆว่ามีอะไร
เฮ้ ยเขาเห็นโอเคทุกคนผมทำเสร็จแล้วตรงนี้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยกุ๊กกุ๊กบอกอะไร
เฮ้ยเสียงคน
ตรงนั้นเหมือน
อ่ะ
เฮ้ยเขาอยู่ตรงนู้นแล้วแป๊บนึงรีบจุดก่อนตรงนี้กันปึ๊บ
ระเบิดเลยพี่
ไปนี่ โคตรเร็ว ผม เดี๋ยวพวกเขายังไม่ทันตั้งตัวเลยทุกคนกดปุ๊บหายปั๊บกดปุ๊บหายเลยโอเคครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมแก้แค้นด้วยคอมเมนต์มาเลยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคอมเมนต์มากันเลย